สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube SaranromCoinChannel นะครับ ก็ช่องนี้รับซื้อเหรียญนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะมารีวิวนะครับ กล่องนี้นะครับซื้อมา ห้าพัน กับ สี่สิบ บาทนะครับ <laughs> มีเศษ สี่สิบ ด้วยนะครับ ห้าพันสี่สิบ บาทก็ครึ่งหมื่นนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เหรียญในกล่องเนี่ยเป็นเหรียญหมุนเวียนนะครับ เป็นเหรียญหมุนเวียนที่พบเจอกันได้จริงในระบบหมุนเวียนนะครับ ก็ซื้อเข้าเหมือนเดิมนะครับ วันนี้บันทึกคลิปวันที่สิบเอ็ด นะครับ ก็ใกล้จะสงกรานต์แล้วนะครับ หลายๆท่านเพื่อนๆ อ่า เอฟ ซี นะครับ ก็เดินทางกลับบ้านกันนะครับ ก็เดินเดินทางด้วยความระมัดระวังนะครับ ก็สวัสดีปีใหม่ไทยล่วงหน้าด้วยแล้วกันนะครับ ก็เดินทางด้วยความระมัดระวังนะครับ ขับรถก็ รัดเข็มขัดนะครับ ปลอดภัยนิดนึงนะครับ นี่นะครับ บันทึกคลิปวันที่ สิบเอ็ด นะครับ อันนี้ส่งส่งมานะครับ จากสงขลา แต่ว่าไม่ได้ส่งมาขายนะครับ เดี๋ยวแกะดูเลยดีกว่า เดี๋ยว พูดเยอะนะครับ <laughs> เดี๋ยวพูดเยอะได้ดูเหรียญน้อยอีกนะครับ ก็ สำหรับท่านที่มีเหรียญตามรายการนะครับ ก็ติดต่อทาง ไลน์นะครับ ไลน์ อ่า ไลน์ผมขึ้นไว้ให้ตลอดนะครับ ไลน์แอดนะครับ หรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้นะครับ อันนี้ผมไม่กล้าไม่กล้าตัดแรงนะครับ เดี๋ยวมันจะทะลุไปโดน ถุงเหรียญนะครับ อ่า ก็แพ็คมานะครับ อ่า อันนี้ไม่ไม่ได้ส่งมาขายนะครับ เป็น เป็น เป็นน้องนะครับ เหมือนกับประมาณว่าทีมงานนะครับ จากสงขลานะครับ อันนี้ สองกิโล สองจุดแปดแปด นะครับ ก็เกือบ สามกิโลนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อ่า ช่องผมนะครับ ก็จะพยายามเน้นทำคลิปให้หลากหลายนะครับ แต่ว่าคลิปส่วนใหญ่บางทีอาจจะเป็นแกะกล่องเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าผม ผมจะซื้อเข้ามาจริงๆนะครับ ก็คือเพื่อนๆจะได้ดูแกะกล่องบ่อยสักหน่อยนะครับ นี่อันนี้ก็เหมือนอาทิตย์หนึ่งก็แกะไม่ต่ำกว่าสิบกล่องนะครับ อาทิตย์หนึ่ง น่าจะ สิบยี่สิบ กล่องนะครับ ที่ที่แกะกล่องรีวิวนะครับ ก็ ทำไมถึงต้องแกะให้ดูนะครับ ก็จะได้ยืนยันนะครับว่าซื้อจริงนะครับ แล้วก็ เหรียญที่มาแกะให้ดูเนี่ย ก็จะได้ดูเป็นตัวอย่างด้วยนะครับ ว่าอ๋อเหรียญแบบนี้มัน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 ขายได้จริงๆนะครับ อ่าเดี๋ยวแกะให้ดูเนี่ยครับ มาแบบนี้นะครับ นี่อันนี้แกะออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าเป็นเหรียญอะไรบ้างนะครับ ช่องทางการติดต่อผมขึ้นไว้ให้ตลอดนะครับ ลองมองหาดูนะครับ อ่าอันนี้เป็นเหรียญสิบบาท สิบบาทวาระต่างๆนะครับ คละวาระนะครับ อันนี้หนึ่งถุง ถุงนี้หนึ่งร้อยเหรียญนะครับ ก็จะมีคละวาระนะครับ คือบอกไม่ได้นะครับ ว่าวาระอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็น อ่านี่จเลจเลทหารบกนะครับ อันนี้ธรรมศาสตร์นะครับ มหาลัยธรรมศาสตร์นะครับ ที่เป็นรูปพานรัฐธรรมนูญนะครับ อันนี้เอเชียนเกม เอเชียนเกม อันนี้ ร้อยห้าสิบปี วันพระราชสมภพ ของรัชกาลที่ห้านะครับ อันนี้สองร้อยปีนะครับ รัชกาลที่สี่นะครับ พระจอมเกล้า อันนี้อากิกอล่านะครับเหรียญวาระที่หนึ่งนะครับ อ๋อนี่ถุงมันแตกมานะครับเดี๋ยวเดี๋ยวรีวิวให้ดูเลยเดี๋ยวรีวิวให้ดูเลยนะครับว่าว่าได้เหรียญอะไรบ้างนะครับอันนี้ อันนี้หนึ่งร้อยเหรียญหรือเปล่านะครับ น้องเขาแจ้งมาว่า อ่าเดี๋ยวผมรีวิววาระให้ดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวตัดถุงรีวิววาระให้ดูเลยนะครับ แล้วก็มีได้สองบาท สองบาทปีห้าศูนย์นะครับ ร้อยกว่าเหรียญนะครับผมผมไม่แน่ใจนะครับผมไม่ได้เปิดข้อมูลดูนะครับ อันนี้ถุงนี้หนึ่งร้อยเหรียญนะครับเนี่ยที่ผมบอกว่าผมรับซื้อผมรับซื้อจริงนะครับ สองบาทปีห้าศูนย์นะครับอ่าเหรียญละหกบาทนะครับส่วนปีสี่แปดสี่เก้าผมซื้อที่เป็นหลอดนะครับสี่แปดสี่เก้าจะซื้อแบบแบบนี้นะครับไม่ผ่านการใช้งานเป็นหลอดนะครับถ้าเป็นเหรียญเป็นเหรียญแบบเนี้ยเดี๋ยวผมแกะให้ดูดีกว่านะครับ ถ้าเป็นเหรียญ ผ่านการใช้งานแบบเนี้ยนะครับเนี่ย ผมซื้อแค่ปีห้าศูนย์นะครับอันนี้คือน้องเขาส่งมาให้นะครับผมผมซื้อกับน้องเขาประจำนะครับเนี่ย ซื้อแต่ปีห้าศูนย์นะครับถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานนะครับ ก็อันนี้เล็กๆน้อยๆนะครับเดี๋ยวเคลียร์พื้นที่นิดนึงนะครับเดี๋ยวดูกันเพลินๆนะครับว่าเดี๋ยวมาลุ้นกันดูว่าได้ว่าเหรียญเหรียญสิบบาทวาระอะไรบ้างนะครับ อันนี้ อ่าเหรียญห้าปีสี่หก ได้มาสองเหรียญ อ่า โอเคเลยโหสภาพสวยด้วยนะครับ นี่นะครับ โอ้สภาพสวยสภาพสวยครับสองเหรียญนะครับเดี๋ยวผมขายคู่ดีกว่านะครับเดี๋ยวขายขายแบบนี้ดีกว่านะครับขายเหรียญห้าปีสี่หกคู่กับเหรียญเหรียญห้าสิบสตางค์ปีสามสี่นะครับก็ลองติดตามช่องผู้ชายขายเหรียญแล้วกันนะครับเพราะว่าผมจะไปขายเหรียญช่องนั้นนะครับ สามสี่ก็สภาพสวยนะครับเนี่ย ซื้อสามสี่กับสามศูนย์นะครับห้าสิบสตางค์ เดี๋ยวเดี๋ยวทำคลิปก่อนดีกว่าเดี๋ยวทำคลิปห้าสิบสตางค์ปีสามสี่กับสามศูนย์นะครับอันนี้คือที่ได้มาวันนี้นะครับ นี่นะครับเหรียญเหรียญที่คลิปก่อนๆที่ผมได้มาเหรียญห้าปีสี่หกเหมือนบางคลิปที่ผมได้มาจากอุบล อุบลราชธานีหกเหรียญหรือว่าได้มาจากใครก็แล้วแต่นะครับคลิปก่อนหน้านี้ผมขายออกหมดแล้วนะครับผมขายเกลี้ยงเลยนะครับอันนี้ก็คือเหรียญที่มาใหม่แกะกล่องให้ดูนะครับอันนี้สร้างความเชื่อมั่นการันตีได้ว่าซื้อจริงขายจริงนะครับมีเหรียญพบเจอกันทุกวันอันนี้ก็คือได้มาเพิ่มนะครับอันนี้ก็เดี๋ยววันนี้ก็น่าจะขายออกแล้วนะครับสภาพสวยแบบนี้นะครับก็สภาพสวยๆอยู่ไม่นานนะครับนักสะสมต้องการหากันนะครับ นี่นะครับอันนี้อันนี้เหรียญใหม่นะครับไม่ไม่ไม่ใช่ว่า อ่าเหรียญเก่านะครับแกะกล่องให้ดูเลยนะครับแล้วก็ได้เหรียญ อืม อ่าเหรียญ น่าจะผิดตรงนี้แน่เลยน่าจะ อันนี้มัน เดี๋ยวผมต้องเปิดดูข้อมูลก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเพราะว่ารู้สึกว่าเหรียญจะไม่ตรงหรือเปล่านะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าเหรียญเหรียญอันนี้เท่าไหร่นะครับ เหรียญห้าบาทเรือหงส์นะครับ สักครู่นะครับ อ๋อโอเคนะครับเหรียญห้าบาทเรือหงส์ นะครับ เหรียญห้าบาทเรือหงส์ เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบเจ็ดเหรียญนะครับ โอเคนะครับไม่ถึงร้อยเหรียญนะครับ เหรียญห้าบาทเรือหงส์เจ็ดสิบเจ็ดเหรียญนะครับ นี่นะครับก็ตอนแรกผมนึกว่าร้อยกว่าเหรียญนะครับเพราะว่าอันเนี้ยเจ็ดสิบเจ็ดเหรียญโอเคนะครับ นี่ครับก็ได้มาเพิ่มนะครับเดี๋ยวมาดูเหรียญวาระกันดีกว่านะครับอันนี้อันนี้เคลียร์แล้วนะครับอันนี้สองบาทปีห้าศูนย์เหรียญห้าปีสี่หกนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าได้วาระอะไรมาบ้างนะครับเดี๋ยวตัดถุงให้ดูเลยนะครับ นี่นะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูกันเล่นๆนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูกันเล่นๆนะครับว่าเหรียญแบบเนี้ยแพงไหมนะครับ อันนี้คือที่ผมซื้อมาเหรียญละ ผมซื้อเข้านะครับ เนี่ย ร้อยเจ็ดสิบเหรียญนะครับ เหรียญละสิบสามบาทนะครับ อันเนี้ยคือคือแบบรายใหญ่ส่งให้ผมเลยนะครับเหรียญละสิบสามบาทนะครับก็คือราคาไม่ไม่ไม่ได้สูงอย่างที่ใครๆคิดนะครับเนี่ยเดี๋ยวมาดูวาระกันเล่นๆนะครับ นี่นะครับ อันนี้เจ้าฟ้าจตุรนต์นะครับ เจ้าฟ้าจตุรนต์ อ่า กรมชลประทานเจเลนะครับ อันนี้ เทคนิคการแพทย์อันนี้อาหารปลอดภัย นะครับอันนี้ร้อยปีกรมพระธรรมนูญนะครับ อันนี้สตง นะครับอันนี้ซีเกมเชียงใหม่นะครับอันนี้ไซเตสนะครับอันนี้อ่า อะไรละเจเลทหารบกอันนี้กรมพระธรรมนูญนะครับผมค่อนข้างจะจำได้นะครับอันนี้ลูกเสือนะครับ อ่าอันนี้เจ้าฟ้าเพชรรัตน์ อันนี้ขนส่งทางบก ซีเกม อันนี้ห้าสิบปีสภาพัฒน์ มหาลัยธรรมศาสตร์ กรมธนารักษ์ หนึ่งร้อยห้าสิบปีรัชกาลที่ห้านะครับกรมชลประทาน อันนี้สองร้อยปีนะครับรัชกาลที่สี่นะครับ ครบสองร้อยปีอันนี้พลังแผ่นดิน ไซเตส ร้อยปีประพาสยุโรปนะครับอันนี้สตง นี่นะครับก็เหรียญเหรียญมันจะมีหลากหลายวาระนะครับส่วนใหญ่ที่ได้มาจะเป็นวาระธรรมดานะครับอันนี้ อ่าเหมือนเดิมนะครับ เอเชียนเกม วาระที่หนึ่งอากิกอล่านะครับอันนี้พระนางเจ้าสิริกิติ์อันนี้องค์ทีนะครับนี่มีอยู่ในนี้ด้วยนะครับก็คละกันมานะครับนี่อันนี้กรมที่ดิน มหาลัยโลก นะครับอันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบปีรัชกาลที่ห้านะครับเดี๋ยวดูผ่านๆดีกว่านะครับเดี๋ยวจะใช้เวลาเยอะเกินนะครับนี่นะครับก็เป็นเหรียญที่ได้มานะครับ ห้าสิบปีสภาพัฒน์นะครับ เจ้าฟ้าจตุรนต์นะครับอันนี้คอรมอนะครับเลขาธิการคณะรัฐมนตรี นี่นะครับเดี๋ยวดูผ่านๆเลยนะครับจะได้ไม่เสียเวลานะครับ ก็เป็นเหรียญวาระธรรมดานะครับอันเนี้ยผมจะขายออกอยู่ประมาณเหรียญละช่วงเนี้ยผมขายออกเหรียญละไม่เกินสิบหกบาทนะครับผมซื้อเข้าสิบสามกำไรผมแค่เหรียญละ ประมาณ <laughs> สามบาทสองบาทนะครับอันนี้คือช่องไหนรับซื้อเป็นหมื่นเป็นแสนนะผมว่าไม่ใช่แล้วนะครับนี่อันนี้ วชิระพยาบาลนะครับ นี่นะครับก็นานๆจะได้มานะครับเหรียญพวกเนี้ยนะครับก็ยังพบเจออยู่ในระบบหมุนเวียนนะครับปะปนกันอยู่ ในระบบหมุนเวียนนะครับ ศิริราชนะครับ ผมมาค่อนข้างจะจำวาระได้นะครับอันนี้กรมศุลเพราะว่าตอนเริ่มเก็บเหรียญใหม่ๆอ่ะผมจะเริ่มเก็บจากเหรียญสิบบาทวาระพวกนี้นะครับหกสิบเอ็ดแบบหกสิบเอ็ดวาระเมื่อก่อนอ่ะผมเก็บได้เป็นแบบครบชุดอ่ะประมาณ สี่ห้า ชุดนะครับแล้วก็ อ่าพอพอเริ่มได้เยอะๆมันก็เปลี่ยนเปลี่ยนการสะสมเปลี่ยนรูปแบบนะครับจากเหรียญพวกนี้ผมก็ไปเก็บเหรียญ อ่าหมุนเวียนผลิตน้อยนะครับแล้วก็มาเก็บเหรียญ Error Coin นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวมีอีกนะครับอันนี้ได้มาร้อยร้อยกว่าเหรียญนะครับ อ่าเดี๋ยวดูถุงนี้ด้วยนะครับ อ่านี่นะครับ เดี๋ยวดูผ่านๆนะครับได้อะไรบ้างนะครับ ก็จะเป็นพวกวาระอ่าธรรมดานะครับผมไม่แน่ใจนะครับว่ารวมกันมากี่วาระนะครับอ่าอันนี้สมเด็จย่า กรมธนารักษ์ อ่าคอรมอ จะเลจะเลจะเยอะนะครับ เหรียญจะเลมี เอ็ม ที โอ นะครับผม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 หลายๆท่านสอบถามว่าผมไม่ซื้อบ้างเหรอนะครับผมไม่ซื้อบ้างเหรอผมก็ซื้อนะครับแต่ว่าผมไม่ค่อยได้ทำคลิปเท่าไหร่นะครับไม่ผมไม่เคยทำคลิป Error Coin ตัวนี้เลยไม่ใช่ Error Coin เอ็ม ที โอ รุ่นนี้ผมไม่เคยทำคลิปเลยนะครับเดี๋ยวอ่าเพราะว่าหลายๆท่านน่าจะดูจากหลายๆช่องแล้วนะครับผมก็เลยเออ <laughs> ไม่ค่อยได้ทำนะครับ เอ็ม ที โอ ตัวนี้นะครับที่ที่ที่เหรียญเหรียญหลักหมื่นนะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ดูกันเพลินๆนะครับ นี่นะครับ น่าจะขายเหมานะครับ เดี๋ยวผมลงขายเหมาเลยแล้วกันนะครับ ขายเหมาในช่องผู้ชายขายเหรียญนะครับ อันนี้ กรมทางหลวง นะครับ ก็ ลองสังเกตดูนะครับ เก็บสะสมไว้นะครับ ก็ก็ มันมีราคาเกินหน้าเหรียญนะครับ อาจจะราคาไม่สูงเท่ากับครุฑเอเปกออมสินอะไรตัวติดนะครับ ก็ก็ ก็ยังก็ยังดีนะครับ เพราะว่า ยังได้ราคาเกินหน้าเหรียญนะครับ ถ้าเพื่อนๆไปใช้ก็ได้แค่สิบบาทนะครับ อ่าได้องค์ทีมาอีกเหรียญหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ก็ซื้อเหมามานะครับจะเลเยอะนะครับเนี่ยจะเลนะครับ ยู เอ็น ซี ขายกัน ไม่แน่ใจว่าสามสิบกว่าบาทเกินสามสิบหรือเปล่านะครับ วาระนี้นะครับ ที่ที่ตามคู่มือในหนังสือนะครับ ยู เอ็น ซี แต่ว่า ในกลุ่มก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ผมไม่ค่อยได้เน้นเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ ก็ร้อยกว่าเหรียญนะครับร้อยกว่าเหรียญเนี่ยนะครับ ก็หาไม่ยากนะครับ ใครที่ ต้องการที่จะนำไปขายเหรียญละแสนเหรียญละหมื่นก็ติดต่อมาได้นะครับ ผมขายออกเหรียญละไม่เกินสิบหกบาทนะครับ <laughs> เนี่ยเหรียญมันเยอะนะครับ เหรียญมันไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะครับ ก็ ดูคลิปแล้วก็ต้องศึกษาก็ต้องวิเคราะห์ด้วยนะครับ เหรียญหาง่ายจะราคาเป็นแสนได้ยังไงนะครับ ยกเว้น เป็นเหรียญ เอ็ม ที โอ เป็นเหรียญ Error Coin เป็นเหรียญเนื้อนิกเกิลล้วนนะครับ เหรียญพวกนั้นอ่ะจะหลักหมื่น หลักพัน ถึงหลักหมื่นนะครับ ถ้าเป็นเหรียญ เอ็ม ที โอ หรือว่าเหรียญเหรียญนิกเกิล นิกเกิลล้วนเนี่ยวาระนี้ก็มีนะครับ วาระนี้ก็มีนิกเกิลล้วนนะครับ เนี่ย มีนะครับ เดี๋ยวผมผมมีรูปเหรียญอยู่เดี๋ยวค่อยทำคลิปรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นเหรียญที่พบเจอได้จริงในระบบหมุนเวียนนะครับ ที่ที่ผมได้มาวันนี้นะครับ ซื้อมา ห้าพัน กว่าบาทนะครับ ห้าพัน ห้าพันสี่สิบ บาทนะครับ ก็อันนี้ก็คือได้เหรียญสวยมาด้วยนะครับ นี่นะครับ ก็มารีวิวให้ดูนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ซื้อจริงนะครับ ผมซื้อจริงถ้าเป็นเหรียญที่ผมทำคลิปรับซื้อแล้วก็ ผมสามารถขายต่อได้ผมก็รับซื้อนะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ เจอกันคลิปต่อไปกับ SaranromCoinChannel คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ